แต่งเป็นเจเรมี่ไปงานครบรอบ 50 ปีซูเปอร์เซนไตกันค่ะ พอดีเราลง base กับตาไปแล้วนะคะ เราก็จะมาลงตราบนหน้าผากของเจเรมี่กันค่ะ ปกติแล้วเราก็จะเขียนด้วยมือแบบนี้ทุกรอบเลยค่ะ โอเค พอเราวาดหน้าผากเสร็จนะคะ ก็จะมีที่ใต้ตาอีก แล้วก็จะจิ้มเข้าไปนะคะ แล้วก็จะขีด แล้วก็ขีด โอเค แล้วก็จะมีตรงคางอีกทีหนึ่งค่ะ แล้วก็กะเอา แล้วก็จิ้มไปนะคะ ถ้าจิ้มผิดก็ลงใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็เก็บงานนิดนึง ยิ้ม <laughs> พอลงส่วนที่ยากไปแล้วเราก็มาเขียนคิ้วกันนะคะ พอเขียนคิ้วเสร็จปุ๊บ โอเค แล้วก็มาทาปาก ยิ้มอีกสักที <laughs> อันนี้ก็ contour พอ contour ปุ๊บนี่หน้าก็จะดูแบบพุ่งๆเลยนะคะ ตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งวันนี้ต้องถ่ายรูปนะคะ ก็ต้องลงตรงจมูกนี่ให้เยอะๆสักหน่อยนึง โอเค ยิ้มอีกแล้ว <laughs> มาถึง part การทำผมนะคะ ตอนแรกเรามัดจุกเอาไว้ เสร็จแล้วทีนี้แล้วก็จัดทรงยิ้มอีกสักรอบ เสร็จแล้วทีนี้แล้วก็ใส่มูสนะคะ แล้วก็เริ่มขยำขยำให้มันดูเป็นทรงนะคะ โอเค ก็จัดไปจัดไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่แว็กนะคะ ถูๆให้ทั่วเต็มมือ แล้วก็จากโคนแล้วก็ดันๆขึ้นไปนะคะ พยายามจัดทรงไปเรื่อยๆ จัดไปเรื่อยๆ แล้วจัดไปจัดไปดูกระจกไปจัดไปดูแบบด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นความลับนางฟ้านะคะ <laughs> แปะเป็นตรงไฮไลท์ของเจเรมี่ค่ะ ก็จะแปะเสร็จปุ๊บ โอเค ก็จัดทรงอีกสักรอบนึง โอเค เสร็จเรียบร้อยสำหรับทรงผมและหน้าตา ไป ถึงที่งานแล้วนะคะ งานครบรอบ 50 ปีซูเปอร์เซนไต จัดตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 13 ตุลาคมที่เดอะมอลล์บางแคนะคะ ที่งานก็จะมีให้โหวตขบวนการที่ชอบด้วยนะคะ เอาสติกเกอร์ไปแปะ 1 ดวงค่ะ ซึ่งของเราจะแปะใคร จะแปะใคร <laughs> แต่งเป็นเจเรมี่มาขนาดนี้จะไม่แปะคิงโอเจอร์ก็ยังไงอยู่นะคะ โอเค แปะเรียบร้อย แล้วทุกคนล่ะคะ แปะขบวนการไหนกันบ้าง คิงโอเจอร์นะคะ มีให้ดูที่เซนไตการ์ตูนคลับในช่องแอปแดงนะคะ อันนี้เราก็ถ่ายกับกิระสักหน่อย อันนี้เราขึ้นไปถ่ายกับบุนบูมเจอร์ แล้วก็โกจูเจอร์ ที่ทำท่าแปลกๆนี่คือ <laughs> เอาใบขับขี่ของชาชิโร่บุนบูขึ้นไปให้ดูนะคะ เก๊กท่าซะหน่อย ขอบคุณ แล้วก็ลงจากเวทีดูสีหน้าคนที่ดีใจ <laughs> มีความสุข มาถ่ายกับชาชิโร่สักหน่อยนะคะ แล้วก็โอเค กลับบ้าน